มาต่อกันที่สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยหรือว่า SACIT นะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุชา ธีรคานนท์นะคะ ผู้อำนวยการค่ะได้เดินหน้าสร้างภาพลักษณ์นะคะ นักปั้นดาวหัตถศิลป์ไทยสู่เวทีโลกนะคะ ภายใต้แนวคิดค่ะ Nurturing Thai Craft นะคะ to Global Trend ค่ะ พร้อมกับบ่มเพาะคนรุ่นใหม่นะคะ ผู้สร้างสรรค์งานคราฟต์ไทยค่ะ ให้เข้าใจเทรนด์ตลาดโลกนะคะ ควบคู่กับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและความยั่งยืน ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการ SACIT Craft Collection สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็ภายใต้แนวคิดนะคะ Conscious Craft ค่ะนำเสนอผลงานนะคะที่มีดีไซน์ร่วมสมัยใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับหลัก อี เอส จี นะคะ พร้อมเสวนาจากครูช่างและคนรุ่นใหม่ร่วมถ่ายทอดแรงบันดาลใจและประสบการณ์นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สัมภาษณ์งานคราฟต์ไทยใกล้ชิดผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปและ ดี ไอ วาย หลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งก็ตอกย้ำบทบาท SACIT ในการผลักดันงานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลสู่สากลและสร้างพลังเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการประกวด ไอ ซี ซี เอ็น ซึ่งเป็นการประกวดที่จะเฟ้นหาคนรุ่นใหม่ที่ทำงานคราฟต์นะครับครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Master Craft กับ New Young Craft ก่อให้เกิดงานที่เป็นของใหม่ในสายตาของตลาดนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำออกจัดแสดงแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการผลิตได้ครับ